ใครที่จำได้ไม่หมดนะครับ มีเล่มนี้ติดไว้ก็ดี เชื่อว่าได้เราได้เปิดบ่อยๆ เหมือนพจนานุกรมครับ เราก็น่าจะจำชื่อได้เยอะขึ้น สวัสดีครับ ผมนิกและนี่คือ ICUanime ครับ วันนี้นะฮะเราเอาเจ้านี่มารีวิวเลยเห็นกันแล้วใช่ไหม กับคู่มือสมุดรวมภาพโปเกมอนนะครับ โอ้โห หรือ Pokedex นั่นเอง ซึ่งบ้านเราตอนนี้นะฮะก็กระจายไปทั่วประเทศแล้วผมเห็นมีวางจำหน่ายหลายที่มากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเล่มนี้เขาการันตีไว้เลยว่ามีข้อมูลของโปเกมอนนะฮะหรือว่าชื่อของโปเกมอนแล้วก็ภาพนะครับ รวมกันสูงสุดถึง หกร้อย ตัวเลยทีเดียวนะฮะนี่ ผมเห็นน้องๆหลายคนทักมาอวดบ้างแล้วนะฮะว่ามีกันบ้างแล้วนะฮะเล่มนี้เชื่อว่าน่าจะหาซื้อกันได้ไม่ยากผมว่าระบาดไปทั่วประเทศแล้วนะฮะจริงๆเล่มนี้ถูกตีพิมพ์มานานแล้วเหมือนกันนะฮะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็คือช่วงนี้มันมี Pokemon Go เข้ามาใช่ไหมเลเวลเท่าไหร่กันละ ครับพอพอมี Pokemon Go เข้ามาปุ๊บเอ๊ะสมุดลงภาพเริ่มสำคัญขึ้นมาแม้ว่า Pokemon Go นะครับจะมีแค่ gen หนึ่งเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตัวแต่ตอนนี้ครับเล่มนี้มีชื่อนะฮะโปเกมอนรวมกันนะครับสูงสุดถึงหกร้อยตัวแล้วก็ มีด้วยกันหลาย gen รวมไปถึงที่เขาบอกหกร้อยตัวเนี่ยมันจะอัปเดตล่าสุดนะครับอยู่ที่แค่ภาคนะครับ Black and White เท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งหกร้อยตัวเนี่ยมันก็ครึ่งพันแล้วใช่ไหมจำแทบไม่หมดเลยทีเดียวนะฮะเราก็ได้เห็นชื่อโปเกมอนข้อดีของมันคืออะไรไหมครับบางทีเนี่ยเรามีหกร้อยกว่าตัวก็จริงมันก็คือร่างวิวัฒนาการของแต่ละร่างถูกไหม แต่ว่าถ้าเราเล่นในเกมอย่างผมเล่นเกมภาค ยู เอส นะครับมันก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วบาง generation เนี่ยอ่า เราหยุดเล่นไปเราอาจจะจำได้ไม่หมดใช่ไหมครับซึ่งในเล่มนี้มันก็จะเข้ามาแชร์ในส่วนของชื่อโปเกมอนที่เป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งเออพอเราไม่ได้เล่นเกมภาคภาษาญี่ปุ่นเราไม่ได้อ่านบทสรุปเกมหรือว่าอ่าติดตาม ค้นหาชื่อที่เป็นภาคญี่ปุ่นพอเรามาเล่นภาคภาษาอังกฤษเนี้ยเราก็จะติดชื่อเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วหรือว่าพอ อ่าเรากลับไปเล่นภาคญี่ปุ่นภาคแรกๆนะครับอ่า Red Blue Green Yellow Gold Silver Crystal นะฮะมันก็จะเป็น gen หนึ่งกับ gen สองใช่ไหมมันก็จะเป็นชื่อญี่ปุ่นที่ผมคุ้นเคยหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมพี่ติดเรียกชื่อมาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับบางคนอาจจะแบบ เฮ้ยพอเวลาเราเห็นในเกม Pokemon Go อย่าง Generation หนึ่งที่มันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตัวใช่ไหมมันก็จะแบบ เฮ้ยมันคนละชื่อกันเลยนี่อะไรเงี้ยพอมันเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับก็อยู่จะคุ้นเคยกันแบบไหนซึ่งปัจจุบันเนี่ยในส่วนของเกม Pokemon ที ดี เอส ที่ผมได้รีวิวไปใช่ไหมทุกเดือนช่วงนี้ตลอดปี สองพันสิบหกเนี่ยก็จะมีแจกในส่วนของ อ่า โปเกมอนในตำนานนะฮะซึ่ง อ่า ก็มีแจกทุกเดือนแล้วก็รีวิวให้ดูกันไปนะครับได้ดูกันไหมล่ะ มาในส่วนของ คู่มือสมุดรวมภาพโปเกมอนนะครับก็ กระดาษค่อนข้างทำออกมาได้โอเคเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ เหมือนกระดาษโปสเตอร์เลยครับแล้วก็พิมพ์หน้าหลังนะครับพิมพ์สีสีเลยแล้วก็ มีชื่อของโปเกมอนชัดเจนเลยค่อนข้างตัวใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีธาตุกำกับก็จะเป็นธาตุหลักของโปเกมอนตัวนั้นๆนะครับว่าเป็นธาตุอะไรบ้างอะไรเงี้ยฮะ สวยงามดีครับ ก็อัปเดตล่าสุดในส่วนของแค่ภาค Black and White เท่านั้นนะ หกร้อย ตัวนะครับ ใครที่สนใจก็ ผมว่าน่าจะมีขายนะครับ ตามหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ย แล้วก็ทั่วไปเลย ร้านขายของเล่นก็น่าจะรับมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้กระแสโปเกมอนแรงซะเหลือเกินซะขนาดนี้นะฮะ จิบน้ำหน่อย ก็ใครที่จำได้ไม่หมดนะครับ มีเล่มนี้ติดไว้ก็ดี เชื่อว่าได้เราได้เปิดบ่อยๆ เหมือนพจนานุกรมครับ เราก็น่าจะจำชื่อได้เยอะขึ้น เพราะว่าช่วงนี้ผมเองก็ต้องอ่านเยอะขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าข้ามหลายเจนไปเหมือนกันนะครับ พอเราเล่นเกมอะไรเงี้ย เราอาจจะจำได้ไม่หมด บางทีแบบเฮ้อชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะนะครับ ก็หยิบมาเปิดซ้ำเล่นได้นะครับ แล้วก็เล่มขนาดหมอมือมากเลยทีเดียว บอกได้เลยว่าพอผ่านไปหลายๆปีไอ้เล่มพวกนี้มันจะจางหายไปจากตลาดครับ มันจะเป็น rare item อย่างเมื่อก่อนมันจะมีแบบแค่โปเกมอน gen หนึ่งกับสองอะไรเงี้ย มันก็จะมีชื่อเลยทุกคนเล่นเกมบ่อยๆจนจำชื่อได้เลยทีเดียวฮะ เล่มนี้ก็น่าสนใจดี นี่ครับ เห็นตัวไอด้านข้างไหม ลองคลิกดูสิฮะ อ่า วันนี้ผมเปิดโหวตดีกว่า เพราะว่าโปเกมอน gen สอง มีโปเกมอนในตำนานตัวหลักอย่างลูเกียแล้วก็โฮโอนะฮะสองตัวนี้ใครชอบตัวไหนลองกดโหวตดูผมอยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบตัวที่แบบเดียวกับที่ผมชอบหรือเปล่านะฮะ แล้วก็นอกจากโหวตเสร็จแล้วเห็นไหมด้านล่างนะครับ มันก็จะมีแถบ playlist นะครับ สามารถดูตอนก่อนหน้านี้ได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงอ่า playlist ทั้งหมดที่เกี่ยวกับโปเกมอนนะครับ เอามาให้ดูแล้วใครที่ยังไม่เคยดูตอนไหนพลาดตอนไหนหรือว่ารีวิวแก้วตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ไปย้อนดูได้เลยนะฮะ วันนี้นะฮะในส่วนของสมุดรวมภาพโปเกมอน หกร้อย ตัว มีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้เจอกันบ่อยๆนะ ผมไปก่อนละ บ๊ายบาย ขอตัวไปท่องก่อนนะ ไม่ได้ออกสอบหรอก ตัวนี้มันอะไรวะ